ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์รีวิว Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 แปลเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube Mercedes-Benz C-Class ปี 2025 มาในรูปแบบที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวสร้างมาตรฐานใหม่ในกลุ่มรถยนต์ซีดานระดับคอมแพคหรู รุ่นนี้ต่อยอดจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Mercedes-Benz ด้วยดีไซน์ที่สง่างามและนวัตกรรมล้ำสมัย ให้ทั้งความประทับใจทั้งในเรื่องการขับขี่และรูปลักษณ์ ทันทีที่เห็น C-Class ใหม่จะรู้ได้เลยว่า Mercedes-Benz พัฒนาเรื่องดีไซน์ไปอีกขั้นตัวรถดูเฉียบคมสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าเลดที่ออกแบบมาอย่างประณีตตัดเข้ากับกระจังหน้าใหญ่ที่มีโลโก้ดาวสามแฉกเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายของตัวรถไหลลื่นสร้างความรู้สึกเคลื่อนไหว แม้รถจะจอดอยู่สีส้มเมทัลลิกที่โดดเด่นเพิ่มความทันสมัยและแตกต่างโดยไม่ทำให้ความหรูหราลดลงเลย ภายในห้องโดยสารคือที่สุดของความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุที่ใช้เลือกอย่างดีทั้งพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและไม้ที่ดูสวยงาม ระบบไฟส่องสว่างบรรยากาศปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจ เพิ่มความอบอุ่นและบรรยากาศหรูไม่ว่าจะขับกลางวันหรือกลางคืน ไฮไลท์สำคัญคือชุดหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอทัชสกรีนลอยตัวขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับชุดมาตรวัดดิจิทัลอย่างลงตัว อินเทอร์เฟซใช้งานง่ายลื่นไหลพร้อมฟีเจอร์ต่างๆ เช่น Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและคำสั่งเสียงที่ตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ เรื่องความสบายไม่ต้องพูดถึงเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีปรับได้หลายรูปแบบมีระบบอุ่นและระบายอากาศ เพื่อให้การขับขี่ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือไกลเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลาย ผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่วางขาอย่างเหลือเฟือ พร้อมรายละเอียดที่ใส่ใจทุกจุดทำให้ C-Class เหมาะกับทั้งคนขับและผู้โดยสารที่ชื่นชอบความประณีต ในด้านสมรรถนะ C-Class ปี 2025 มอบการขับขี่ที่ทรงพลังและประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์เทอร์โบพร้อมระบบใหม่ไฮบริดให้การเร่งที่นุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจ ช่วงล่างเซตมาเพื่อความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความนุ่มนวล พวงมาลัยแม่นยำ และระบบกันสะเทือนซับแรงสั่นสะเทือนบนถนนได้ดี ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือในเมืองก็รู้สึกคล่องตัวและมั่นใจ Mercedes-Benz ให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างมาก รุ่นนี้มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเครียดระหว่างขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการจราจรหนาแน่นหรือเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยีเชื่อมต่อรุ่นนี้รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้รถของคุณทันสมัยตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและบ้านอย่างชาญฉลาด เพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ฟีเจอร์อย่างการชาร์จแบบไร้สาย การเข้าออกโดยไม่ใช้กุญแจและระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ C-Class รุ่นใหม่นี้น่าสนใจคือการผสมผสานความสง่างามแบบ Mercedes-Benz ดั้งเดิมกับฟีเจอร์ทันสมัยทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถที่ดูดีในโชว์รูม แต่ยังช่วยเติมเต็มชีวิตประจำวันด้วยความสะดวกสบาย สไตล์และเทคโนโลยีล้ำสมัย ถ้าคุณกำลังมองหาซีดานหรูคอมแพคที่ไม่ละเลยทั้งสมรรถนะและความประณีต C-Class ปี 2025 คือทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก มันมีความโดดเด่นทั้งรูปลักษณ์ การขับขี่และนวัตกรรมใหม่ๆในบอดี้ที่ทั้งคลาสสิกและร่วมสมัย ถ้าคุณสนใจอย่าลืมไปสัมผัสด้วยตัวเองเพราะนี่คือรถที่สะท้อนทิศทางใหม่ของ Mercedes-Benz และมาตรฐานของรถหรูในยุคนี้ ขอบคุณที่รับชมครับหากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามและแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Mercedes-Benz C-Class 2025 ไว้ใต้คลิปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าต้องการให้สคริปต์ดูเป็นกันเองขึ้น หรือต้องการเน้นเทคนิคหรือกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ แจ้งได้นะครับ